สวัสดีครับผมช่างเป้จากร้าน Smile IT Service นะครับวันนี้มีเครื่องเป็นตัว Macbook Pro A1989 นะครับเครื่องนี้มาซ่อมในอาการ ต้องการที่จะเพิ่ม แรมนะครับแรมของเดิมเนี่ยจะมีอยู่แค่8 กิกนะครับแต่ว่าลูกค้าเนี่ยต้องการให้แรมนะครับมี ความจุที่เพิ่มขึ้นนะครับจาก8ไปเป็น16นะครับรุ่นนี้สามารถอัปเกรดได้สูงสุดอยู่ที่16 กิกนะครับ ตอนนี้ผมก็อัปเกรด ไปเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้อยู่ที่16 GB นะครับนี่เป็นตัว13 นิ้วปี 2018 นะครับ อาการก็ จะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็อัปเกรดเรียบร้อยแล้วนะครับผมวิธีการอัปเกรดก็ทำการยกเม็ดแรมนะครับทั้งหมด4เม็ดนะครับออกมาแล้วก็ใส่แรมที่เป็น16 กิกนะครับเข้าไปนะครับเครื่องก็จะ ใช้งานได้นะครับกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับสิ่งที่ควรระวังนะครับก็ระวังในเรื่องของการ config ค่านะครับการ config ค่าอาจจะ config ค่าผิดแล้วเครื่องอาจจะเปิดติดไม่ขึ้นภาพได้นะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะครับส่วนเครื่องนี้ก็เรียบร้อยนะครับถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับที่ต้องการที่จะอัปเกรดตัว MacBook นะครับเป็นแรม 16 กิกนะครับก็สามารถทักมาสอบถามทางร้าน Smile IT Service ได้นะครับทางร้านก็จะมีทั้งหมด 10 สาขาด้วยกันนะครับเข้าไปดูตำแหน่งหน้าร้านบนหน้าเว็บไซต์ Smile IT Service นะครับหรือติดต่อมาทางไลน์ได้นะครับ @SmileTService นะครับ